สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง PPZShin Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม captaintsubasa Dream Team กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาสุ่มประตูสุดตึงสุดเก่ง Salinas ของบราซิลใน ไอ ดี ที่สองกันนะครับไปะเราไปดูการสุ่ม gacha กันเลยดีกว่านะครับ
どんなボールでも受け止めてやる。修行の成果を見せてやる。
ボールは一つ止める。完璧な守備を披露してやる。
วันนี้ผมจะมาสุ่ม gacha ตู้นี้นะครับจะมาสุ่มผู้รักษาประตูสุดตึงบราซิล Salinas นะครับนอกจากนี้ยังมีคาวนะครับต่อจากนั้นก็จะมีโจเซฟกาดิออสนะครับสุดท้ายก็มีไทเกอร์บานนะครับในตู้นี้มาดูกันนะครับว่าวันนี้ สี่พันเก้าร้อย ดีมบอลของผมจะหมดเท่าไหร่ที่จะหา Salinas นะครับไปลุยกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่าครับ โหโหลดนานนะครับเนี่ยแต่นกมาห้านะครับมาลุ้นกันว่ามีไฟไหมนะครับ เอาเรื่องอยู่นะครับไฟมาครับเปเป้กับเลโอนะครับมาเลยแล้วกัน multi นี้ นะ Salinas มาโอ้โหไม่ใช่หน้าตู้นะครับแม่สาวน้อยจะแถมไหมไม่แถมนะครับมาลุ้นกันครับเพื่อนๆว่าผมจะได้ตัวอะไร เสียดายไม่ได้หน้าตู้นะครับ เฮ้ย สุดยอดผมได้ Salinas ใน multi แรกเลยเหรอครับเนี่ยโอ้โห สุดจริงมากันแบบงงๆไม่มีวุบวับวุบวับตรงลูกบอลตอนกดอีกแล้วนะครับเซอร์ไพรส์กันจริงๆเลยนะครับตู้นี้ จบเร็วเหลือเกินนะครับคลิปนี้ผมต้องขอโทษกับทุกคนด้วยนะครับที่ Salinas ออกมาตั้งแต่ multi แรกผมขออนุญาตเก็บบอลไว้ต่อ Super Dream Festival ใน ไอ ดี นี้และกันนะครับรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับช่องผมด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการสุ่ม gacha สนุกๆตึงๆของเกมกัปตันซึบาสะนะครับเพื่อนๆคนไหนที่จะสุ่มตู้นี้นะครับ Salinas ก็ขอให้ได้ไวๆไม่เกลือแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ทุกคน